วันนี้นะคะมินมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้ามาใหม่นะคะ ของแบรนด์โตโยต้านะคะ ตัวนี้ได้เป็น INNOVA สองจุดแปด ตัว E นะคะลูกค้าปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยได้เป็นสีขาวที่สำคัญเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ เจ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ บอกเลยว่ามีคันนี้คันเดียว สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะลูกค้ามิ้นมีรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตระกูลของ โตโยต้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นตัว INNOVA สองจุดแปด G ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าที่สำคัญคันนี้ได้เป็นสีขาวเดิมแท้โรงงานด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าแล้วก็โฉมด้านหน้าของตัว INNOVA คันนี้นะคะ ลูกค้าไฟด้านหน้านะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ จะเป็นไฟ multi reflector นะคะมาให้นะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเทาๆนะคะ ด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ตรงกลางนะคะ ของด้านหน้าจะเป็นตัดด้วยสีดำกระจังด้านหน้าสีดำนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้ครบทั้งคู่เลยด้านซ้ายด้านขวานะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ใครที่มองหารถครอบครัวเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้เข้ามาแล้ว และบอกเลยว่ารายได้ประมาณแค่ สองหมื่น ลูกค้าสามารถจัดคนเดียวได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลยสำหรับคันนี้นะ แล้วเพชรยนต์ตอนนี้นะคะ หั่นราคามาให้สุดๆเลยนะคะ ตอนนี้นะผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท ตลอดอายุสัญญานะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ลูกค้า ล้อแม็กได้เป็นแม็กแท้นะคะ เดิมโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ลูกค้ายางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นยางปีใหม่นะคะ เป็นยางปีใหม่ของอาทางที่บริษัทเพชรยนต์จัดเตรียมไว้ให้นะคะ เป็นบริการอของแถมให้นะคะของลูกค้านะคะ ลูกค้าจะได้เห็นนะคะ โครงสร้าง body ของตัวรถด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขูดรอยบุบหรือว่ารอยแก้มลักยิ้มมาแต่อย่างใดเลยนะ เดี๋ยวรถที่เพชรยนต์นะคะ เราดูแลโครงสร้างของตัวรถนะคะ โดยมีหน่วยงานข้างนอกนะคะ มาตรวจให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ มีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้าด้วยนะคะ การันตีว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า ส่วนในกระจกนะคะของกระจกด้านข้างนะคะ ของตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้า อ่าเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้านข้างให้ด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ เดี๋ยวมาดูภายในของเอ่อคอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารนะคะบ้าง ตัวนี้นะคะลูกค้าด้านหน้านะคะจะได้เป็นคอนโซลแบบว่าสีดำนะคะตัดด้วยนะคะเป็นสีเหมือนเคปลาสีสีเทาๆแบบนี้นะคะเพิ่มความแบบว่าความเป็นผู้ใหญ่ความนุ่มนะคะสุขุมมากขึ้นให้กับตัว Innova คันนี้นะคะแอร์แบ็กคันนี้มีมาให้เจ็ดใบนะคะด้านหน้าด้านข้างนะคะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction มีมาให้นะคะตัวนี้หน้าจอนะคะจะได้เป็นฟังวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะตัวนี้ยังมีสามารถ ฟัง ซี ดี ได้นะคะนะคะสำหรับลูกค้าที่ ยังแบบว่าชอบความเป็นแบบว่าคันทรีนะคะคลาสสิกอะไรประมาณนี้นะคะลูกค้าตัวนี้วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะแล้วก็หน้าจอนี้สามารถที่จะเป็นแบบสัมผัสได้ด้วยนะคะลูกค้าดูในส่วนของด้านล่างลงมาตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของการเสียบสายนะคะ ยู เอส บี หรือว่าการชาร์จแบตนั่นเองนะคะเกียร์ได้เป็นออโต้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าถ้าสังเกตนะคะ เบาะนะคะของตัวรถจะได้เป็นเบาะหนังนะคะด้านข้างนะคะแล้วก็เป็นกึ่งใยสังเคราะห์นะคะในส่วนของตรงกลางนะคะสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลเทาๆแบบนี้นะคะเพิ่มความนุ่มความแบบว่าไม่ไม่ไม่เก็บความร้อนนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะก็เน้นรถ ขับขี่ไกลๆนะคะอะไรประมาณนี้ก็จะไม่เก็บความร้อนแล้วก็ทำให้ผู้นั่งนะคะผู้โดยสารสะดวกสบายด้วยในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายนะคะของตัวรถนะคะลูกค้าเดี๋ยวพาลูกค้าชมนะในในส่วนของประตูด้านข้างนะคะฝั่งซ้ายลูกค้านะจะสังเกตได้ว่ารอยเชื่อมต่อนะคะรอยน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะไม่ได้มีการขยับหรือปรับเปลี่ยนออกมาแต่อย่างใดเลยนะคะนั่นแสดงให้เห็นว่าคันนี้นะคะรถไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแต่งเติมขึ้นมานะคะคอนโซลตรงแผงประตูด้านข้างนะคะก็จะได้เป็นสีอ่าเป็นเป็นแบบโครเมียมนะคะลูกค้าตัดด้วยสีดำแบบนี้นั่นเองนะคะในส่วนของโครงสร้างตรงกลางของตัวรถนะคะก็ได้เห็นโครงสร้างของตัวรถนะคะเดิมๆนะคะรอยน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะ ใครสนใจคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าสามารถเดินทางนะคะเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเราเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะถ้าลูกค้าได้มองนะคะมุม ด้านท้ายนะคะด้านบนจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นครีบฉลามแบบ shark fin มาให้นะคะตัวนี้นะแล้วก็ด้านบนจะมีคานมาให้ด้วยนะลูกค้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะรองรับน้ำหนักนะคะกรณีที่ เดินทางเป็นครอบครัวออกต่างจังหวัดต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่ด้านบนนะคะกรณีเดินทางก็สามารถที่จะรองรับได้ด้วยนะคะลูกค้าประมาณห้าสิบโลนะคะของน้ำหนักด้านบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟเตือนอ่าไฟเบรกดวงที่สามนะคะนั่นเองมีที่ปัดน้ำฝนมีที่ไล่ฝ้าด้านหลังนะคะให้ครบเลยนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้ สองจุดแปด ตัว G นะคะไฟด้านท้ายนะคะก็ยาวถึงตรงนี้เลยนะคะให้ความสว่างไสวนะคะปลอดภัยแน่นอนที่สำคัญนะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับสัญญาณเตือนนะคะมาให้ด้วยในขณะที่ถอยหลังนะคะสปอยเลอร์อ่าขอโทษค่ะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะติดตั้งมาให้นะคะเป็นตัวเพิ่มเติมออปชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาของตัว Innova นั่นเองนะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะของประตูด้านท้ายตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเปิดเป็นระบบแบบว่าเปิดเป็นแมนนวลนะคะลูกค้าแต่ว่าด้านหลังนะคะลูกค้าสังเกตรอยโช้คด้านหลังนะคะยังใช้การได้ดีนะคะแล้วก็ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยสีสีรอยเสียงดังนะคะตัวนี้นะคะเราดูแลแล้วก็ เดี๋ยวปรับสภาพตัวรถให้อีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้าเราดูแลทุกขั้นตอนก่อนที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ด้านหลังนะคะรอยเชื่อมต่อระหว่างฝาฝากระโปรงด้านหลังนะคะกับตัวรถนะคะด้านในรอยน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมต่อนะคะยังอยู่สภาพเดิมนะคะลูกค้าไม่ได้มีรอยไขหรือว่ารอยเปลี่ยนมาแต่อย่างใดถ้าลูกค้าสังเกตนะอ่าแสดงว่าคันนี้นะคะด้านท้ายนะคะหรือว่าโครงสร้างของตัว ท้ายด้านซ้ายและขวาของตัวรถไม่ได้มีการแกะหรือการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยนะคะและที่สำคัญตรงนี้นะเบาะสามารถพับได้นะคะลูกค้าสามารถพับได้และเบาะจริงๆตัวนี้นะคะสามารถที่จะพับลงได้นะคะให้ลูกค้าได้เห็นนะคะไม่ใช่ว่าจะตั้งแบบบังนะคะ ด้านหลังไม่ใช่นะคะสามารถที่จะปรับขึ้นสูงได้แล้วก็เบาะสามารถที่จะพับได้เรียบด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัว Innova คันนี้นะเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานได้มากขึ้นนะคะมาเดี๋ยวมิ้นพาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังบ้างนะคะในส่วนของด้านหลังนี่นะคะโล่งโปร่งสบายนะคะกรณีที่ลูกค้าเดินทางไกลๆนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะแคบหรือว่าพื้นที่ด้านหลังนะคะจะนั่งไม่สะดวกสบายนะคะนี่นะคะเขาดูแลใส่ใจมาให้นี่ตรงนี้ก็จะมีในที่แบบว่าวางแก้วน้ำมาให้นะคะนี่ก็เรายกตัวอย่างให้ดูนะคะลูกค้าสามารถที่จะเก็บรายละเอียดนะคะกรณีที่อ่าเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะคะสครับเพจด้านหลังนะคะตรงนี้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะก็ติดตั้งมาให้นะคะป้องกันการ เหยียบหรือว่าการ เขาเรียกอะไรนะเหมือนประมาณว่า ทำให้มันเลอะอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะสะดวกสบายมีที่วางนะคะมีที่วางทานอาหารนะคะเล็กๆน้อยๆมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะลูกค้าตรงนี้นะคะมีทั้งสองฝั่งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญลูกค้าดูด้านบนนะคะตัวนี้นะคะ ไฟ Ambient Light นะคะมีให้ตั้งแต่ห้องผู้โดยสารตรงด้านหน้านะคะผู้ขับขี่นะคะถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะจะมีไฟสีเหลืองสีฟ้าๆอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารตรงกลางก็จะมีไฟ Ambient Light นะคะตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีแอร์แยกมาให้นะคะจากคอนโซลตรงกลางนะคะค่อนข้างที่จะครบเลยนะแสดงให้ว่าคันนี้นะไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะไม่เย็นนะคะเย็นสบายแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวนี้มีที่พักแขนนะคะให้ด้วยนะอ่ะมีที่เขาเรียกอะไรนะแบบว่ามีที่วางแก้วน้ำนะคะแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สวยครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพถือว่าสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าสามารถติดต่อตามเบอร์ที่เราให้ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาชมตัวจริง หรือมาทดลองขับสามารถเดินทางเข้ามาได้อ่าเดี๋ยวมินให้ดูนะคะในส่วนของฝั่งผู้โดยสารนะคะ ผู้ขับขี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของอ่าระบบนะคะ central lock นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยนะคะ ลูกค้าตรงนี้โครงสร้างโครงสร้างนะคะของตัวรถด้านข้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะให้ลูกค้าได้ดูโครงสร้างเดิมนะคะของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยอ่า แต้มสี หรือว่ามีมีรอยการขันน็อตออกมาแต่อย่างใดนะในส่วนของฝั่งตรงกลางนะคะ ฝั่งผู้ผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีโลโก้เครื่องหมายคำเตือนนะคะ มีโลโก้นะคะบอกนะคะ เรื่องการเติมลมยางหรือว่าการใช้งานของตัวรถนะคะ ก็มีให้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะ ตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมิ้นพาดูนะคะ ว่ารถปี สองพันสิบแปด นะ เลขไมล์นะคะ ใช้งานไปประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะ อ่า นี่นะคะ เครื่องยนต์นะคะทำงาน แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ คันนี้หน้าจอก็เป็นแบบว่าเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขึ้นมา เลขไมล์นะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ รถ นักเดินทางหรือว่าเป็นรถที่ปี สองพันสิบแปด นะคะ เฉลี่ยการใช้งานไม่เยอะเลย พวงมาลัย multifunction สามารถรับสายวางสายได้ที่หน้าจอหรือว่าพวงมาลัยเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ากับรถครอบครัวแน่นอน เดี๋ยวมิ้นพาชมนะคะ ในส่วนของ ห้องเครื่องนะคะของตัวรถ Innova คันนี้บ้างนะคะ ว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มีอะไรที่ ให้มาบ้างหรือว่าห้องเครื่องของตัวรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ อยู่ในสภาพแบบไหนอ่ะ นี่นะคะ เรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะของ Innova โฉมปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ลูกค้าลูกค้าจะได้มองเห็นนะคะ ภาพรวมๆนะคะว่า ห้องเครื่องของตัวรถนะคะ สภาพสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยเยิ้ม หรือว่ารอยเปียกหรือว่ารอยขาดของสายไฟตัวไหนเลยนะคะ ถือว่าตัวนี้เป็นห้องเครื่องที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ สังเกตนะคะที่ฝาครอบห้องเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะมีแบรนด์ของ Toyota อยู่นะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องด้านในนะคะ ลูกค้าก็ไม่มีรอยแตกหรือรอยเยิ้มของน้ำมันแต่อย่างใดมาดูในส่วนของ คานด้านบนนะคะลูกค้า สังเกตไหมคะที่ฝากระโปรงด้านบนนะคะรอยน็อตนะคะหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทด้านบนนะคะ ลูกค้ายังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เครื่องหมายนะคะคำเตือนโลโก้นะคะเห็นไหมคะยังอยู่ใน ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะลูกค้าแสดงว่าคันนี้นะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการขยับมาแต่อย่างใดนะคะคันนี้นะอ่ะในส่วนของคันด้านข้างด้านซ้ายนะคะอ่ะด้านขวาขอโทษทีนะคะลูกค้าจะสังเกตมีแผ่นเพจติดอยู่ด้านข้างนะคะของตัวรถนะคะแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้นะคะปีผลิตปีไหนนะคะเป็นเครื่องยนต์ประเภทอะไรนะคะนี่ก็จะแสดงเครื่องหมายติดตั้งมาจากโรงงานนะคะลูกค้าแบตเตอรี่เนี่ยเราเช็คเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะลูกค้าไม่ต้องกลัวแล้วก็ในส่วนของของเหลวเราตรวจเช็คให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถที่เอาไว้ใช้งานคือออกไปแล้วคือสามารถใช้งานได้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวและที่สำคัญนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะเรามีหน่วยงานข้างนอกนะคะเข้ามาตรวจสอบนะคะหรือว่าเข้ามาตรวจโครงสร้างของรถให้ด้วยอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการหรือสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าว่ารถที่บริษัทเราคัดเกรดรถ เกรด เอ มาให้ลูกค้าแล้วนะคะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำหรือกอไม้มาแน่นอนนะคะมีใบ cer การันตีให้ลูกค้าด้วยนะคะบอกเลยว่าออกรถที่เพชรยนต์นะคะออกไปใช้งานได้เลยอ่ะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะที่บ้านลูกค้านะคะไม่ต้องกลัวมีสถาบันการเงินนะคะรองรับมากกว่าสิบสถาบันด้วยกันนะคะลูกค้าสามารถที่จะโอนจองออนไลน์แล้วฝากเซ็นไฟแนนซ์ที่บ้านลูกค้าเลยสำหรับคันนี้นะคะใครสนใจนะคะบอกเลยว่า Innova ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสนใจคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสุดท้ายนี้เราแจ้งนิดนึงนะคะลูกค้าฝากกดติดตามนะคะกดไลค์แล้วก็เป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปนะคะของเพชรยนต์ที่เราอัปเดตลูกค้าให้ได้ชมกันสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อตามเบอร์ที่เราให้ไว้ด้านล่างหรือว่า inbox ทักแชทหรือทิ้งเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะสนใจห้ามพลาดค่ะลูกค้า